สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกที่ออกในวาระครบรอบ150 ปีวันประสูติ ของสมเด็จพระราชปิตุลาบรมวงศาภิมุขเจ้าฟ้าภาณุพันธ์รังสีสว่างวงศ์นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2552 นะครับเหรียญนี้ออกเมื่อปีพ.ศ. 2552 ท่านมิได้อยู่ในตำแหน่งพระมหากษัตริย์หรือพระเจ้าแผ่นดินนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะครับ จึงได้ ถูกอัญเชิญมาไว้ที่หน้าเหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญลักษณะนี้มีอยู่ 3-4 แบบเหรียญนะครับที่ว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งพระเจ้าแผ่นดินนะครับแต่มีโอกาสได้อยู่หน้าเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ก็ลองหามาเก็บสะสมกันดูนะครับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ก็เอาไปต่อยอดศึกษาชีวประวัติของท่านได้นะครับว่าท่านมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับแจ้งไว้สักนิดหนึ่งช่องผมไม่รับซื้อเหรียญนะครับ ขอบคุณครับ